สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ 8 เดือนมกราเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ มื้อนี้เนาะค่ะ ตอนนี้เป็นบ่าย 2 กว่าๆ แล้วเนาะค่ะเนาะ จริงๆ แล้วน้ำมีนัดไปเบิ่งบ้านเนาะค่ะ มื้อนี้ จะไปเบิ่งบ้านที่จะเช่าเด้อ บ่แม่นบ้านที่จะซื้อ แล้วก็ตอนนี้สามีน้ำลาวแวะมาหม่องทำงานลาวเนาะค่ะ เพราะว่าลาวปวดหัวกับคนงานเนาะค่ะเนาะ เอ้า มาที่ทำงานสามีน้ำ สามีน้ำอธิบายอีกรอบหนึ่งให้เขาเจ้าเข้าใจ แล้วก็พวกน้ำก็จะไปเบิ่งบ้านกันเนาะค่ะเนาะ ขับรถอีกจักประมาณเกือบ 1 ชั่วโมงเนาะค่ะ จะไปฮอดเนาะค่ะเนาะ ลูกๆ บ่ได้มานำ ลูกๆ อยู่บ้านเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วเนาะค่ะเนาะ จั่งใดแล้วน้ำจะ คันมีโอกาสน้ำจะถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ้าน แต่ว่าคันถ่ายบ่ได้ หรือว่าเขาบ่อนุญาตให้ถ่าย น้ำก็จะบ่ได้ถ่ายเด้อเพื่อนๆ เด้อ แล้วน้ำก็จะเว้าให้ฟังเนาะค่ะว่าบ้านหลังนี้เป็นจั่งใด จั่งใดคือได้เอา อยู่ในป่าเด้เพื่อนๆ มันเป็นบ้านเช่าเนาะค่ะเนาะ เป็นบ้านเช่าที่อยู่ในป่า แล้วมันก็ราคาบ่แพงเนาะค่ะเนาะ แล้วน้ำอยากได้เป็นบ้านที่มันเงียบๆ เนาะค่ะเนาะ น้ำเป็นคนที่มักบ้านอยู่ในหลืบในป่าอยู่แล้วเนาะค่ะ สมัย 3 4 5 ปีที่แล้วพวกน้ำก็เช่าอยู่ในป่าเนาะค่ะเนาะ มีร้านขายของชำน้อยๆ ในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เป็นหมู่บ้านน้อยๆ เนาะค่ะ มันบ่ค่อยพัฒนาหลาย แต่ว่ามันมีความเป็นสงบเงียบหลายเนาะค่ะเนาะ มีบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติค่อนข้างหลาย น้ำมักแบบนี้เนาะค่ะ โดนๆ ไปเทื่อนี่ก็หันไปในเมือง หันไปเมืองที่มันใหญ่ๆ นี่ก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจอยู่ค่ะ แต่จะให้ไปอยู่แท้ๆ นี่บ่ค่อยเอาปานใดเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยมัก มักเงียบๆ มักสบายๆ เนาะ มักสบายๆ เงียบๆ หูเนาะค่ะเนาะ มีภูเขา มีป่า มีหยังจั่งซี้นะ น้ำก็มัก ทะเลก็มักเด้อเพื่อนๆ แต่ว่าหั้นอยู่บ้านติดทะเลนี่มันก็จะ มันก็แพงเนาะ <laughs> เฮาก็รายได้ก็บ่ได้ถึงขนาดนั้นเนาะ เอา ตอนนี้สามีน้ำลาวไปสั่งงานลูกน้องลาวอยู่เนาะค่ะเนาะ เสียงตะโกนกันว่าซั่น เพราะว่าสั่งงานไปแล้วก็บ่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ สามีน้ำก็ เจ้านายก็โทรมาถาม มัน สามีน้ำแบบหัวสิระเบิดแล้วค่ะ <laughs> คือเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอิหยังบ่เป็น มีแต่เว้าเนาะ มีแต่เว้า เว้า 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 บ่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เอา จั่งใดน้ำสิพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งบ้านนะคะ คันไปเบิ่งบ่ได้ น้ำจะเว้าสู่ฟังดอกค่ะว่าเป็นจั่งใดมีโอกาสสิได้บ้านบ่เพราะว่าคนค่อนข้างที่จะ ไปเบิ่งบ้านหลังนี้หลายอยู่เนาะค่ะเนาะ ถ้าน้ำบ่ได้เลือกก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะก็ค่อยๆหาไปเนาะค่ะจนกว่ามันจะ เขาจะเลือกเราเนาะค่ะบ่แม่นเราเลือกเดะค่ะบ่แม่นเราเลือกสิไปเอาหลังนี้หลังนี้เดะค่ะ ถ้าเจ้ามีหลายๆจั่งซี้ เขาเจ้ามีหลายคนสนใจเขาเจ้าก็เบิ่ง รายได้อิหยังต่างๆนานาจั่งซี้เขาก็สิตัดสินใจว่าเอาคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นเอาครอบครัวนี้ครอบครัวนั้นเนาะค่ะเนาะ น้ำบ่ได้ไปเบิ่งบ้านหลังหนึ่งแต่ว่าน้ำติดต่อไปเป็นของทาง ผู้ใหญ่บ้านเขาเป็นทางผู้ใหญ่บ้านที่เขาหาคนเช่าเนาะค่ะน้ำก็ ยื่นหนังสือไปแต่ว่าเขาบ่เอาเขาว่า ครอบครัวน้ำ มีรายได้หลายโพดว่าซั้นเขาเลยบ่เอาเขาช่วยคนที่มีลูกหลายแล้วก็ รายได้ที่บ่ค่อยหลายปานใดเนาะค่ะเนาะขนาดน้ำบ่ได้ทำงานเขา เลยว่า ครอบครัวน้ำมีรายได้หลายโพดว่าซั้นแล้วก็บ่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่ผู้ใหญ่บ้านเขาเจ้า ต้องการเนาะค่ะเนาะน้ำก็เลยบ่ได้เป็นบ้านหลังใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะ อยู่ในป่า อันนั้นบ่ได้อันนี้เป็นบ้าน เพื่อนๆน้ำไปเบิ่งบ้านมาแล้วเนาะค่ะเนาะก็ สรุปว่าโอเคอยู่เด้เพื่อนๆแล้วก็เพิ่นเนี่ย น้ำจะบอกว่ามีคน ไปเบิ่งบ้านน่ะหลายเนาะค่ะหลายเลยกระดาษเพิ่นยาวเลยเนาะค่ะเนาะแล้วน้ำนี่ไปสายอีกต่างหาก <laughs> น้ำนัดเพิ่นไว้ตอน3 โมงแลงเนาะค่ะน้ำไปฮอดนี่3:40เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าสามีน้ำไปหยุดสั่งงานลูกน้องเนาะค่ะก็เลยเสียเวลาตรงนั้นไปแล้วก็บังเอิญว่าหลังจากน้ำไปอีกก็มีคน ไปเบิ่งบ้านอีกเนาะค่ะแล้วเพิ่นแล้วน้ำคิดว่าเพิ่น อันนี้ เพิ่นอยากได้คำตอบจากพวกน้ำว่าพวกน้ำจะเอาบ่ว่าซั่นแต่ว่ามันเสียตรงนึงค่ะมันเป็นหมู่บ้านน้อยๆแล้วมันบ่มีโรงเรียนของลูกเนาะค่ะเนาะแล้วมาเราต้อง ไปโรงเรียน หมู่บ้านถัด ที่มันใหญ่กว่าเนาะค่ะเนาะโดยการขึ้นรถโดยสารไปแล้วก็ลูกๆน้ำหันน้ำที่จะ ถ้าน้ำจะเช่าบ้านหลังนี้พวกน้ำก็จะต้อง ประมาณว่าให้ลูกกินข้าวโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ เอาอันนี้แล้วมีคนเบิ่งน้ำเด้อค่ะเพื่อนๆแล้วน้ำจะเว้าสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่งเด้อเพื่อนๆเด้อ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เป็นวันพุธเนาะค่ะเนาะจะเที่ยงแล้วค่ะมื้อนี้น้ำมาทำงาน เนาะค่ะมาทำความสะอาดบ้าน ลูกค้าเนาะค่ะลูกค้ารายใหม่เนาะค่ะเนาะน้ำได้ลูกค้าเพิ่มอีก2รายเนาะค่ะน้ำก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะค่ะมื้อวานนี้น้ำจะบอกเพื่อนๆว่าที่น้ำ ไปเบิ่งบ้านเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งบ้านที่จะเช่าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็น้ำจะบอกว่า <laughs> โอเค น้ำจะบอกว่ามีคน ไปเบิ่งบ้านนี่ค่อนข้างหลายเนาะค่ะเนาะ เป็น10กว่าคนจั่งซี้นะแล้วบัดนี้ น้ำท่ารถเมล์เด้อเพื่อนๆ แล้วบัดนี้ มื้อคืนนี้เขาเจ้าก็เลย บ่แม่น น้ำมาถึงบ้านเนาะค่ะ คือเขาเจ้าบอกว่า เธอไปหาที่ทำการผู้ใหญ่บ้านไปถามเขาเรื่องโรงเรียนเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำจะบอกว่าหมู่บ้านที่น้ำจะเช่าเนี่ยมันบ่มีโรงเรียน เขาเลยบอกว่าให้ไปถามที่ Mairie ก่อนว่า Mairie ก็คือที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะเนาะ ว่าการไปโรงเรียนของเด็กน้อยเขาไปจั่งใด พวกน้ำก็เลยไปถามที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน เขาก็เลยบอกว่ามันจะมีรถบัส รถโรงเรียนเนาะค่ะ ที่เขาจะมารับ แล้วก็เอานักเรียนไปส่งโรงเรียน แล้วก็เด็กน้อยนี่ต้องกินข้าวอยู่โรงเรียนเนาะค่ะ ก็เลยถาม ก็เลยได้ข้อมูลมา พอมาถึงบ้านน้ำก็เลยคุยกับสามีว่าเป็นจั่งใด เธอสิเอาบ่ มันจะยุ่งยากหลายบ่ ทีนี้สามีน้ำเลยว่าเอาว่าซั่น เพราะว่ามันมีหม่องเก็บของหลายเนาะค่ะเนาะ ก็เลยว่าสิเอาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยโทรไปหาเจ้าของบ้านเพื่อที่จะบอกว่า อันพวกน้ำนี่สนใจที่จะเอาเนาะค่ะ เขาเลยบอกว่าจั่งซี้ เขาเลยบอกว่า เพิ่นน่ะสนใจคนที่จะเช่านี่มีอยู่สามครอบครัวนำกันเนาะค่ะเนาะ ก็มีครอบครัวน้ำ ครอบครัว แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ ค่ะเพื่อนๆ สรุปแล้วน้ำจะบอกจั่งซี้เนาะค่ะเพื่อนๆ ว่าบ้านที่พวกน้ำไปเบิ่งน่ะ ตอนนี้เจ้าของบ้านเขาเจ้าได้เลือกครอบครัวน้ำไปอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นอันว่าพวกน้ำนี่จะได้ย้ายบ้านเนาะค่ะ ของขวัญที่น้ำขอสามีก็สำเร็จไปแล้วเนาะค่ะเนาะ น้ำก็ โอ้ย น้ำดีใจหลายเนาะค่ะเพื่อนๆ น้ำดีใจ แล้วก็น้ำจะบอกเพื่อนๆ จั่งซี้ว่า เพื่อนบ้านน้ำนี่ เพิ่นเสียงเบามากๆ เลยเนาะค่ะ จากแต่กี้เพิ่นเฮ็ดเสียงที่ดังมาก เดี๋ยวนี้พวกน้ำนอนได้สบายแล้วเนาะค่ะเนาะ นอนได้แบบ อยากนอน 3 ทุ่มก็ได้นอนจั่งซี้นะแหมค่ะ ก็หลับจั่งซี้นะ เพิ่นบ่ได้มีเสียงดังคือแต่ก่อนแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำจะบอกว่าจั่งซี้ น้ำนี่ไปอาละวาด มื้อที่น้ำไปอาละวาดเสร็จแม่นบ่คะ น้ำก็ไปบอกเจ้าของบ้านที่น้ำอยู่เนี่ย เจ้าของบ้านที่น้ำอยู่เพิ่นก็โทรไปหาทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้เนาะค่ะ บ่แม่น จะแม่นคนที่ดูแลอิหยังสัญญาต่างๆ ในบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเจ้าของบ้านน้ำนี่เพิ่นบ่ได้ดูแลเองเนาะค่ะ เพิ่นจะให้คนดูแลเป็นคนที่ดูแล เพราะว่าบ้านหลังนี้มีสามสี่เจ้านำกันเนาะค่ะ เขาก็จะรวมตัวกันแล้วก็ให้คนนี้เป็นคนดูแลเนาะค่ะ เขาเจ้าก็โทรหาคนดูแลของอพาร์ตเมนต์ แล้วก็โทรหาเจ้าของบ้านข้างบนเนาะค่ะเนาะ ก็โทรหาตำรวจเนาะค่ะ โทรทุกหม่องที่มันโทรได้เนาะค่ะ ตกแลงมาเนาะค่ะเนาะ ตกแลงมา เจ้าของบ้านข้างบนก็มาหาพวกน้ำเนาะค่ะเนาะ ก็มาคุยกัน คุยกันล่ะค่ะ คุยกันแน่เถียงกันแน่เนาะค่ะเนาะ คุยกันแน่เถียงกันแน่ก็สรุปว่าเขาก็บอกว่า เออ ใจเย็นๆ เขาสิไปบอกบ้านข้างบนให้เขาเจ้าเงียบเสียงเนาะค่ะเนาะ ก็สรุปว่าตั้งจากมื้อนั้นมาก็รู้สึกว่าเสียงเบาเสียงเงียบ แต่ว่าพวกน้ำเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าสิไปก็คือไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เขาอาจจะเงียบแต่มื้อรุ่นมาเฮาก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะว่าเขาจะเงียบหรือบ่เงียบ มันเฮ็ดให้เฮาเสียความสุขไปเนาะค่ะเนาะก็เลยเลือกที่จะไปเองเนาะค่ะเนาะสรุปแล้วพวกน้ำก็ได้บ้านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ที่น้ำเฮ็ดวิดีโอตัวนี้เนาะค่ะเป็นวันที่ 28 เดือนกุมภามื้ออื่นเป็นวันที่ 1 มีนาเนาะค่ะพวกน้ำมีนัดเซ็นสัญญากับบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะมื้ออื่นพวกน้ำมื้ออื่นเป็นวันอังคารเนาะค่ะวันอังคารที่ 1 มีนาคมน้ำก็จะไปกับลูกกับสามีเนาะค่ะเพื่อไปเซ็นสัญญาแล้วก็ไปคุยกับทางโรงเรียนของลูกน้ำเนาะค่ะเพราะว่าโรงเรียนนี่มันจะอยู่คนละหม่องกับหมู่บ้านน้ำเด้เพื่อนๆลูกน้ำนี่ต้องขึ้นรถโรงเรียนไปอีกโรงเรียนหนึ่งแล้วก็ต้องมีค่าอาหารค่าอิหยังสิพวกน้ำต้องไปคุยกันเนาะค่ะเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดรอรถอยู่หม้องใดจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะน่าจะบอกเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะว่า <laughs> สามีน้ำเฮ็ดเซอร์ไพรส์อีกเนาะค่ะเนาะสามีน้ำบ่รู้ว่าสามีน้ำให้ของขวัญน้ำอีกก็คือเป็นของขวัญเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะแล้วน้ำจะเอาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้น้ำบ่ได้เลือกเนาะค่ะเนาะเพราะน้ำจริงๆแล้วน้ำมีรถมอเตอร์ไซค์ของน้ำอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะมอเตอร์ไซค์คันสีเหลืองๆของน้ำอยู่แล้วแล้วก็สามีซื้อรถไฟฟ้าคันนี้ให้อีกเนาะค่ะน้ำก็รู้สึกว่าน้ำดีใจนะคะน้ำดีใจที่สามีบ่น้ำบ่ได้มีของขวัญวันคริสต์มาสบ่ได้มีของขวัญปีใหม่บ่ได้มีของขวัญวันเกิดเด้อค่ะเพื่อนๆของขวัญวันเกิดสิ่งเดียวที่น้ำขอสามีก็คือให้สามีหาเงินย้ายบ้านเนาะค่ะสามีก็หาเงินย้ายบ้านแล้วก็ได้บ้านเนาะค่ะเนาะแล้วก็สามีก็ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าให้น้ำอีกเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะเอาไปรับส่งลูกเนาะค่ะเนาะมันเบาเนาะค่ะสามีบอกว่ารถคันนี้มันเบากว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่น้ำมีรถมอเตอร์ไซค์ที่น้ำมีมันหนักเนาะค่ะเนาะมันหนักมากๆเลยเด้เพื่อนๆแล้วก็รถคันนี้น้ำก็ได้ลองเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวน้ำจะขึ้นวิดีโอไว้ข้างๆให้เบิ่งนะคะเพื่อนๆแล้วน้ำมีความรู้สึกว่าน้ำดีใจมากๆขับง่ายง่ายเด้อค่ะเพื่อนๆน้ำจะบอกว่ามื้อที่สามีน้ำไปซื้อน้ำเนี่ยไปทำงานเนาะค่ะเนาะน้ำนี่ไปทำงานเป็นวันพุธเด้สามีน้ำไปซื้ออ๋อบ่แม่นสามีน้ำไปซื้อวันเสาร์เสาร์ที่แล้วเนี่ยเนาะค่ะเนาะคือน้ำเบอร์เนาะค่ะเพราะน้ำเฮ็ดงานตลอดเลยทุกอาทิตย์เลยเนาะค่ะเนาะทุกมื้อเลยน้ำก็เลยเบลอๆว่าเป็นมื้อใดมื้อใดจั่งซี้นะสามีน้ำไปซื้อวันเสาร์เนาะค่ะเนาะเขาบอกน้ำว่าเขาจะไปธุระว่าซั่นเดะเลาบอกว่าเลาจะไปธุระเดะน้ำก็บ่รู้เดะค่ะเพื่อนๆสรุปแล้ว ใบซื้อใบขายนะ <laughs> ใบซื้อใบขายรถมอเตอร์ไซค์นะยังบ่ทันได้เนาะค่ะ เขาจะส่งมาให้ทีหลังนะคะ เขาจะเซ็นแล้วก็ส่งมาให้ทีหลัง เพราะว่าต้องเป็นชื่อน้ำเป็นคนเซ็นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันต้องเป็นชื่อน้ำเป็นคนใส่ชื่อรถมอเตอร์ไซค์คันนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วสามีน้ำลืมคิดตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เขาก็เลยต้อง เจ้าของรถนะเขาต้องเซ็นแล้วก็ต้องส่งมาทางอีเมลให้สามีน้ำปริ้นแล้วก็เอาไปขึ้น ขอใบอนุญาต เพราะเป็นเขาเอิ้นขอใบ เขาเอิ้นใบอิหยังอะ ใบอันนี้แหมค่ะเพื่อนๆ น้ำก็เอิ้น น้ำเอิ้นบ่ถูก น้ำ ทะเบียนนะแหมค่ะ ขอทะเบียนรถนะแหมค่ะ เอาไปขอทะเบียนรถนะ นั่นล่ะ มันต้องเป็นชื่อน้ำ เพราะว่ามันเป็นของน้ำเนาะค่ะ สามีบอกว่าเป็นของน้ำ ฉันลืม ฉันว่าจะเฮ็ดเซอร์ไพรส์เธอ แต่ฉันลืมคิดตรงนี้ ว่าซั่นเด้ แล้วเลยว่า เอ้า เนี่ยล่ะค่ะ ก็เลย น้ำก็ได้เป็นของขวัญ 2 ต่อนะคะ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ได้ย้ายบ้านพร้อมนะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มที่จะเก็บของนะคะ เพราะพวกน้ำจะมีนัดที่จะย้ายก็คือวันที่ 12 13 เดือนมีนาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เริ่มเข้าอยู่วันที่ 15 เนาะค่ะเนาะ กะเนี่ยล่ะค่ะ กะมาเว้ามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟัง น้ำจะบอกว่าช่วงนี้น้ำเนี่ยยุ่งหลายเนาะค่ะเนาะ น้ำยุ่งหลาย เพราะว่าน้ำเฮ็ดงานเกือบทุกมื้อเลยเนาะค่ะเนาะ เกือบทุกมื้อ น้ำเฮ็ดงานแล้วก็น้ำก็รับลูกเนาะค่ะเนาะ ก็คือเอาเวลาที่บ่ได้ไป เอาเวลาที่ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วน้ำก็ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ แล้วก็ฟ้าวไปฟ้าวมาขึ้นรถเมล์ไปเนาะค่ะเนาะ ก็ฟ้าวไปฟ้าวมา ตอนนี้ก็มีรถมอเตอร์ไซค์แล้ว แต่ว่าต้องบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์น้ำยังบ่สามารถที่จะขับได้เด้เพื่อนๆ เพราะว่าใบซื้อขายนะ เจ้าของรถบ่ทันได้ส่งมาให้เนาะค่ะเนาะ น้ำก็ต้องรอใบอันนี้แล้วก็เอาไปขึ้นทะเบียน เอาไปขึ้นทะเบียน แล้วก็ช่วงที่รอขึ้นทะเบียนนี่เขาก็จะให้ใบหนึ่งมาเพื่อที่จะสามารถที่จะขับได้ ในเวลาที่เฮารอ แล้วก็ใบอันนี้เฮาก็เอาไปซื้อประกันเนาะค่ะเนาะ น้ำก็รอประกัน แล้วก็รอสัญญาซื้อขายอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็บ่สามารถที่จะขับได้ แล้วมอเตอร์ไซค์ของน้ำ น้ำบ่ได้เอาออกมาขับตั้งแต่ช่วงหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะ ก็เลยบ่เอาออกมา เพราะว่าถ้าออกมาน้ำก็ต้องซ่อมบำรุงอีกนิดหน่อย น้ำก็เลยว่าจะบ่เฮ็ด อาจจะเอาย้ายไปบ้านหลังใหม่ แล้วก็จั่งค่อยไปซ่อมบำรุง แล้วก็ขายเนาะค่ะเนาะ ก็ขายต่อไปเนาะค่ะเนาะ ก็ เอ้า นั่นล่ะค่ะ น้ำก็มาอัปเดตสู่เพื่อนๆฟัง ตอนนี้น้ำก็เก็บของไปได้หลายส่วนแล้วเด้เพื่อนๆ นะ เก็บของไปได้หลายส่วนแล้ว น้ำก็อันใดที่มันแตกหักง่ายจั่งซี้ น้ำก็เอาใส่โฟมใส่หยังซื้อ เดี๋ยวน้ำจะพาไปเบิ่ง ก็ซื้อ กล่องซื้อหยังไว้ถ้าย้ายเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ นี่ เสื้อผ้าหน้าแพรน้ำก็ขนใส่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็นถุงสูญญากาศเนาะค่ะ ให้มันได้เก็บปริมาณหลายๆ แล้วน้ำก็ซื้อกล่อง เดี๋ยวน้ำจะ อย่างเสื้อผ้าหน้าแพรน้ำก็ขนไปจะหมดแล้วเพื่อนๆ นี่ เอาไว้เฉพาะอันที่จะใช้ในซุมื้อนี้แค่นั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นอกนั้นน้ำก็เก็บ วันนี้น้ำก็ละ พวกอันนี้ต่างๆ เลยน้ำก็จะถอด แล้วก็น้ำก็จะปิด เขาเอิ้นว่าปิดรูซ่อมแซมเนาะค่ะเนาะ ก็นี่ล่ะค่ะ เสื้อผงเสื้อผ้ากระตุ๊กตา อิหยังก็ต้องเก็บ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์น้ำเด้อค่ะ น้ำถอดออกแล้วก็มาไว้ในบ้าน เบิ่ง ที่นอนบ่ได้เก็บเลยเนาะค่ะเนาะ ที่นอนบ่ได้เก็บเลย ห้องลูกบ่ทันได้เฮ็ด แล้วก็ห้องย่านี่ก็เก็บไปนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ แล้วรกมากๆ น้ำต้องเอาพวกนี้ออก เพราะว่าน้ำก็ทยอยเฮ็ดเด้อเพื่อนๆ ตาลายหน่อยหนึ่งเด้อเพื่อนๆ เด้อ เอานี่ล่ะค่ะ น้ำก็มาอัปเดตสู่เพื่อนๆ ได้ฟังเนาะค่ะ บ่ได้แต่งหน้า บ่ได้แต่งตา เพราะว่าตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เก็บของเก็บของแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ น้ำก็บ่ค่อยได้อัปเดตวิดีโอน้ำพอปานใดเนาะ ก็ให้เพื่อนๆ เข้าใจว่าน้ำก็ยากเนาะค่ะเนาะ แล้วน้ำจะอัปเดตบ้านใหม่ให้ได้เบิ่งเนาะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มื้อวันเสาร์ที่จะฮอดนี่ วันเสาร์ที่เท่าใดเพื่อนๆ วันที่ 4 บ่ เดี๋ยวน้ำเบิ่งก่อน วันเสาร์ที่ 5 มีนาเนาะค่ะ พวกน้ำจะขนของบางส่วนไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ของที่ขนไปได้มื้ออื่นก็ขนเนาะค่ะ ขนเครื่องไม้เครื่องมือ อิหยังหลายๆ อย่างของสามีน้ำเนาะค่ะเนาะ เอาไปไว้ก่อนเท่าที่ขนไปได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็สิทยอยขน แล้วก็พอถึงวันที่ 12 13 เป็นเสาร์อาทิตย์คือกันเนาะค่ะ ก็จะทยอยขนไปให้หมดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะได้กลับมาทำความสะอาดบ้านหลังนี้ แล้วก็มอบบ้านคืนให้กับเจ้าของบ้านเขาเนาะค่ะ เพราะว่าเจ้าของบ้านคนใหม่ที่จะย้ายมาอยู่นี่ เขาเจ้าก็ได้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ พวกน้ำก็ให้เขาเจ้ามาเยี่ยมมาชมบ้าน เขาเจ้าก็มัก เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างดี บ้านที่พวกน้ำเช่านี่ เพราะว่ามันมีบรรยากาศแบบวิวทิวทัศน์เนี่ยมันสวยเนาะค่ะเนาะ เอ้า ในราคาแล้วจั่งใดวันมื้ออื่นเนาะค่ะ น้ำจะถ่ายบ้านให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพวกน้ำเซ็นสัญญามื้ออื่น แล้วก็ได้รับกุญแจมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ กะจั่งใดก็ติดตามกันมื้ออื่นอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้จั่งใดน้ำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย